ดังนี้นะคะ หญิงตั้งครรภ์ และทารกในครรภ์ ไอโอดีน ผู้หญิงผู้อาจจะการในครรภ์นะคะเซลล์สมองลูกจะมีอันตราย ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการเรียนในอนาคตของลูกด้วยนะคะ ข้อปฏิบัตินะคะทุกคนทุกวัยต้องรับ ทุกวัน และเพียงพอต่อการต้องการโดย
อำเภอเชียงคาน โดยโรงพยาบาลเชียงคาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงคาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบอสมในเขตอำเภอเชียงคาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของอสมทุกท่าน ที่ได้เสียสละกำลังกายกำลังใจและเวลา ในการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานในชุมชน ภายใต้อุดมการณ์ของอสมที่ว่า อาสา สามัคคี มีวินัย โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญคือ แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการ
ทั้งปีเราเหน็ดเหนื่อยด้วยกายด้วยใจนะครับ เสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับ การทำงานของพี่น้องสาธารณสุข นะอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เงินตอบแทนที่ได้รับก็เพียงนิดเล็กน้อย นะครับ600 บาท นะครับ บางคนทำงานอุทิศ ให้กับทางราชการมา 30 ปี นะครับ 30 ปีนี้ถ้าเกิดเป็นข้าราชการนี่ ป่านนี้ก็เป็นข้าราชการระดับ 8 ระดับ 9 หมดแล้ว นะครับ แต่พี่น้องสาธารณสุขก็ยังเสียสละ นะครับ ได้วุฒิบัตร เข็มเชิดชูเกียรตินะครับ 30 ปี 20 ปี นะครับ ถือว่า ท่านทำงาน เสียสละด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่
หมอทุกคนต้องกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติศาสนา ข้อสอง ข้าพเจ้า จะมุ่งมั่น